5มิสเตอร์กิมบะ
แล้วก็เป็นแมตช์
หมายเลข 35
ที่ 18 ด้วยกันทั้งคู่
หมายเลข 39วีรศักดิ์พาสร้อย
ครับสำหรับรายชื่อเจ้าบ้านเพชรบุรีเอฟซี เจ้าวัวทโมนลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี
ผู้สอนศาสนพงศ์ตีสิริกุล
11 คนแรก หมายเลข 4 วัชรพงศ์วิเชียรสาร หมายเลข 5 อรุณกอวิจิตรหมายเลข 6 โรแลนด์ ก็เป็นแมตช์ ที่ 18 ด้วยกันทั้งคู่ครับเริ่มการแข่งขัน มาที่โรแลนด์ให้กับบราวน์ ให้กับ หมายเลข 35ทศพลให้ตรงไปที่ อับบราฮิมครับนักเตะใหม่ของเพชรบุรีเอฟซีได้บอลให้กับบราวน์นักเตะผิวสีเช่นเดียวกันครับ โซโลมอนก็ย้ายไปอยู่ที่ กรมศุลกากรนะครับ ทีมกรมศุลกากรมาสวยงามครับตรงนี้ แล้วก็โยนไปแถวสองไม่มีใครตามยังอยู่ครับ สุเมธจิตกลางหวดเรียบเลียนมา ถากเสาออกไปครับ นิดหนึ่งครับลงมาต่ำหมายเลข15ถาบอลทะลุไปให้เบอร์16อันตรายครับ16ยิงโอ้โหลูกนี้ ยิงแบบจิ้มหัวเกือกครับ โอ้โหความ หมายเลข16ครับ นาทีที่15นะครับ เจ้าผู้มาเยือนก็ นำเจ้าบ้านมาแล้วครับ 1-0 อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีครับมีใน กองเชียร์ต่างชาติอยู่3คนนะวางทันทีครับลูกนี้ อัควินโอ้โหอัควินลูกนี้ บุริศหนีไปทางซ้ายหลอกนิดหนึ่งลบมาครับพลิกมาแหมเหลี่ยมบอลของ ภาคภูมินี่ไม่ธรรมดาครับไอ้กิติคุณเอาแล้วครับลูกนี้ไอ้ปลายหิมครับ หน้าประตูครับประมาณ10 หลาพอดี ขวาครับฉะเชิงเทราเล่นง่ายๆครับทำชิงเติมขึ้นมาครับ อันตรายครับลูกนี้ว่างครับ เข้าไปแล้วโอ้ครับโอ้ปิดท้ายครับก่อน หมดครึ่งเวลาแรกครับหนักแล้วครับตอนนี้แหมสตาฟโค้ชของเพชรบุรีเอฟซีครับกรรมการผู้ตัดสินครับ อาจารย์วินัยแก้วสบาย แก้วสายทองมงเข้าไปแล้วครับเอาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ โรแลนด์ เป็นกำลังใจครับ อย่างน้อยๆครึ่งหลังครับยังสนุก ผมการเป่าหมดเวลาพอดีนะครับแม่ในครึ่งเวลาแรกยังดีนะครับตามมา 1-2 ได้ทัน แม่ยังมีโอกาสครึ่งเวลาหลังครับเดี๋ยวมาชมกันว่าเพชรบุรี เอฟซี จะตามตีเสมอได้หรือไม่นะครับในการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 2011 ครับ ครึ่งเวลาหลังครับ ตอนนี้เจ้าบ้านเพชรบุรี FC นะครับตามฉะเชิงเทราอยู่2-1เราโตกลับมาครับกิตติศักดิ์จะเติมขึ้นมาครับวิงแบ็ก ด้านซ้ายของฉะเชิงเทรานี่เล่นดีครับกิตติศักดิ์เอาแล้วครับอับราฮิมกระชากไปครับ กระชากไว้อับราฮิมยัดมาเสาแล้วเข้าไป ไม่เข้าครับ สุเมธจิตกลางลูกนี้แหม่มง ถากหัวนิดเดียว5 คน ยัดเข้ามาครับจอดยามัวลูกนี้สมประสงค์ยืดใจยืดเย็นครับเบาไป ตาเชิงเซาครับบลาวเปลี่ยนไปสวยให้กับทศพล6มากระชากขึ้นไปทศพลยัดมาเสาสองเป๊ะครับโอ้ลูกนี้ไม่น่าเชื่อว่าไม่เข้าครับ จอดยามัว บาวางไปด้านหน้าให้กับจอร์จยามัวยำเลยดึงไว้นิดนึงจอร์จไหลมาให้กับแปรเข้าไปลูกนี้หลักลงชนเสาครับ โกวินหลักโลกครับเปลี่ยนลงไปใหม่ลูกนี้แปรไปชนเสาอีกครับ แหมระบบแนวลุก เกมลุกน่ากลัวอันตรายครับสำหรับฉะเชิงเทราเปลี่ยนมาลูกนี้หวดครับ ไม่มีใครประกบ อัควิน หมายเลข16ครับ สวัสดี กรรมการเมาเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับวินัยแก้วสายทอง เพชรบุรีก็แพ้ในบ้านนะครับ3-1ให้แก่ฉะเชิงเทรา FC นะครับไม่สามารถขึ้นไปอันดับ6ได้ นะครับ
2 ประตู
แล้วก็ต้องออกนอกบ้านนะครับถึง2แมตช์นะครับคราวหน้านะครับ